สวัสดีครับ ผมชื่อสมบูรณ์กิติอนงค์นะครับ เป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัท N สิบห้า TECHNOLOGY ครับ โรงงาน N สิบห้า TECHNOLOGY ก็เป็นผู้รับกำจัดขยะของเสียที่ไม่อันตรายนะครับ ให้กับโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก packaging production scrap หรือพวกเศษผ้าเศษยางเราก็รับบริการนะครับ ก็คือมีทั้ง ลูกค้ามาส่งเองที่โรงงานที่ชลบุรี หรือเราไปรับตามโรงงานต่างๆนะครับ ก็ได้หมดเลย เรามีสองสาขา มีที่ชลบุรีอมตะซิตี้ชลบุรีนะครับ แล้วก็ที่ สระบุรีครับ ก็ผมเองก็มีส่วนร่วมในทั้งสองครั้งเลยนะครับ ก็รู้สึกว่ามีสมาชิกที่มาออกบูธกันเยอะขึ้น มีภาคประชาชนที่ให้ความสนใจเข้ามาร่วมเยี่ยมชมบูธเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นเป็นช่วงช่วงซาซาของโควิด แล้วก็ปีนี้ก็เป็นแบบปลดปล่อยปลอดโปร่งจำนวนบูธเยอะขึ้นมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเลยนะฮะ แล้วก็มีภาคประชาชนที่เข้าลงทะเบียนเข้ามาเยี่ยมชมก็เยอะขึ้นกว่าเดิมมากเกือบสามเท่าตัวครับ ก็อยากจะเรียนเชิญ ภาคประชาชนแล้วก็หน่วยงานหรือองค์กรไหนๆที่ สนใจจะโชว์นวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็เรียนเชิญมาติดต่อทางสภาอุตสาหกรรมกากแห่งประเทศไทยได้นะครับ หรือว่าติดต่อทาง Exhibitor ได้นะครับ ผู้จัดได้ก็ทั้งคนจะมาเยี่ยมชม อยากจะดูว่าเอ๊ะฉันโรงงานฉันมีกากแบบประเภทนี้จะไปปรึกษาโรงงานไหนได้บ้าง โรงงานไหนจะรับของฉันได้บ้างนี่ก็มาที่ตามบูธต่างๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียกากตะกอน ของแข็งของเหลวจัดการกากแบบไหนเนี่ยที่นี่มีครบวงจรเลยมี เกือบในกลุ่มอุตสาหกรรมการจัดการของของเสียในประเทศไทยเนี่ยมารวมกันที่นี่เลยรวมตัวที่นี่เลยนะครับ